สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เป็นประเพณีบุญคุณลานสำหรับอ่าอำเภอกันทรวิชัย ซึ่งจัดกันมาทุกๆปีค่ะอ่าปีนี้รู้สึกว่าสิเป็นปีที่สองอ่าปีที่แล้วดิฉันได้มีโอกาสมาเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งปีนี้ยิ่งใหญ่มโหฬารค่ะกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเสเบิ่งว่ามีร้านต่างๆมาออกร้านเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเลยเบิ่งกันไปเลยเด้อค่ะพี่น้องนำดิฉันมาเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นการฟ้อนรำจากโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัยค่ะ สืบสานประเพณีบ้านเฮาว่าซั่นว่าการรำพื้นเมือง
ทั้งภาคราชการ
การเดินปวดนางงามนางงามสิเดินแบบเด้อค่ะอยู่ทางพุ่นเด้อ
ภาคเอกชน ภาควิสาหกิจ และภาคประชาชน
เอออันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้แม่นางงามเด้อค่ะนางสุดแดงน่ะแม่นางงามเหลียวมาทางนี้แน่
รายได้ หลังหักค่าใช้จ่าย ในการจัดงานครั้งนี้
เอออันนี้แม่นางงาม
ที่เทศบาลตำบลโคกพระพร้อมด้วยคุณนายนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอพร้อมด้วยคุณนายนะครับท่านประธานสภาเทศบาลตำบลโคกพระท่านพัฒนาการอำเภอพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านจัดขึ้น
ห้อยมันกล้องไทยนางแบบไหม อันนี้แขกผู้มีเกียรติเด้อพี่น้อง
สามวันนะครับวันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเมื่อคืนนี้ก็
แต่เพิ่นแต่งชุดไทยมาร่วมงานงามงานเด้อ อันนั้นพี่น้องข่อยเด้อนั่นน่ะ
เป็นรำวงการกุศลนะครับในส่วนของกิจกรรมสร้างความสมัครสมานสามัคคีนะครับวันนี้เป็นคืนที่สองนะครับก็จะมีในส่วนของ
กำลังประธานกำลังเปิดงานว่าซั่นว่า
กิจกรรมเดินแบบผ้าไทยนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยนะครับ
เดียวนะคะ มาพร้อมกับชุดผ้าไหมสวยงามเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้พูดท่านในอำเภอนะคะ
ราตรีนี้งดงามนะครับเสียงเพลงเบาๆมาแล้วนะครับปะทะลมหนาวนะครับวันนี้ผมว่าพี่น้อง
นะคะประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว เธอมีเป็นคณบดีคหบดีของบ้านท่าขอนยางได้รับรางวัลแม่ดี
อันนี้พูด
ใช่ค่ะ
เอฟ ซีเยอะจริงๆต้องกราบเรียนว่าวันนี้
นางงามทั้งหลายค่ะ
นี่แหละคือนางแบบกิตติมศักดิ์ผู้ใจบุญ
ค่ะวี
และท่านอยู่ที่วี
ไอพีหมายเลขหนึ่ง
ไอพี หมายเลขหนึ่งท่านอยู่ที่กันทรวิชัยด้วย
ค่ะ คนกันทระค่ะ
นะคะดินแดนแห่งความรักกันทรวิชัยรุ่งเรือง
ค่ะ
นะคะเสียงปรบมือดังๆให้กับนางแบบของเราอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
คนสารคามน้ำใจงาม
การช่วยเหลือนะครับมีอะไรที่ให้ช่วยขอให้เป็นภาพของสังคมท่านเป็นเลขาธิการสโมสรมหาสารคามท่านยังเป็นเลขานุการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมจังหวัดมหาสารคามกางเกงก็ได้
ใช่ค่ะ
สามารถเป็นชุดราตรีได้เช่นกันนะครับชุดสูทก็ได้ถือกระเป๋าสวยๆหนึ่งใบไม่ต้องซื้อซื้อแพงนะครับใบละสามสี่หนึ่งก็น่าจะโอเคไปงานได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทรงผมห้ามเลียนแบบนะครับทำยนต์นะครับวันนี้พาลูกสาวนะครับมา
เออน่ารักจัง
เดินด้วยนะครับเด็กหญิงทัศทัศนาพร
อันนี้คนนี้พาลูกสาวมาเดินน้ำตาฮักตาหัก
สอนชัยผมเป็นคนตั้งชื่อเองนะผมลืม <laughs> นะครับผมเป็นคนตั้งชื่อเองนะผมลืมนะครับเป็นเรียกว่าเป็นวันนี้พาลูกสาวจริงๆแล้วมีลูกชายลูกสาวด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้เองลูกชายไม่ทราบไปไหนนะครับมาแต่ลูกสาวนะครับ
ปทุมธานีค่ะ
คุณอมรรัตน์จำนงนิดนะครับหรือว่าคุณพอลล่านะครับจริงๆแล้วเป็นคนบ้านบ้านเรานะ หลายท่านรู้จักน้ำค้างมิวสิกวันนี้พี่โชคมาเพราะว่าอยากจะทำการกุศลเช่นกันนะครับบริจาคมาร่วมเดินแฟชั่นจริงๆแล้วบอกว่าเฮียโชคว่าไม่ชอบเดินชอบร้องเพลงน้องโตบอกว่าเฮีย
ตบมือให้เพิ่นนะ รอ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 คนนี้รอว่ะ คนนี้ข่อยมักอยู่แม่
วันนี้เขาให้ร้องให้เดินก็เดินนะครับบริจาคมาเลยท่านก็ควักกระเป๋าทันทีเช่นกัน
ใช
นะครับเพ่ราะว่าอยากช่วยกันทางวิจัยของเราต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับน้ำค้างมิวสิกติดต่อรถแห่นะครับเครื่องเสียงเวทีติดต่อที่พี่โชคคนนี้เลยนะครับสุวรรณโชค้
ตบมือให้เพิ่นแน่แม่ คนโดยเฉพาะคนรอๆตบมือให้เพิ่นแน่ เอ
ชิวครับ
ตบมือตบมือ
วิชัยปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ท่าน
สะก่อน คุณนาย
เจติ๊กนะครับจากร้านฉัตรวัฒนานะครับคุณจันทนาชัตรานุสรณ์
นุสรณ์ค่ะ
นะครับขอบคุณเจติ๊กนะครับที่ได้ออกมาร่วมแสดงแฟนโชว์นะครับไม่เคยปฏิเสธเช่นกันพอบอกก็รีบออกมาเลยนะครับวันนี้กันทรวิชัยของเราต้องการกำลังทุกทุกท่านนะครับในทุกมิตินะครับใครทำอะไรได้เวลาไหนก็ออกมาร่วมกันเจติ๊กเป็นคนหนึ่งที่มีความ
ค่ะ
อันนี้คุณนายติ๊กเด้อค่ะคุณนายติ๊กเป็นคนที่มีชื่อเสียงในอำเภอกันทรวิชัยเป็นคนใจดี
น่ารักมากๆนะครับไม่เคยปฏิเสธนะครับการเรียกว่าขอสนับสนุนทุกอย่าง ฉัตรวัฒนานะครับร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างที่เรียกว่าเป็นตำนานกันทรวิชัยนะครับท่านสุดยอดมากๆเลยนะครับ
ภรรยาของอ่าท่าน นายก อ่าคนล่าสุดค่ะ
เจติกนะครับ คุณจันทนาชัตรานุสรณ์ครับท่านต่อไปเสื้อสีส้มโอรสนะครับ
เป็นคนงามคนมีน้ำใจค่ะ
ทำให้ท่านดูผุดผ่องมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับคุณนายของท่านก็ใส่
บำนาญค่ะ
ก็กราบขอบคุณท่านนายกมากๆนะครับวันนี้ท่านหล่อนะครับและท่านก็สง่างามจริงๆนะครับท่านคือผู้นำในการพัฒนาการทำงานของท่านนะครับเห็นความน่ารักเสมอนะครับความมีน้ำใจกับพี่น้องชาวกันทรวิชัยนะครับท่านต่อไปครับชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ คุณมณีชัยชนะ สมาชิกเทศบาลตำบลโคกพระ และคุณกาญจนาทองจลีข้าราชการครูบำนาญ
ท่านผ เหรอครับ
เป็นผอโรงเรียนนะคะ
The most beautiful, beautiful
อ๋อนึกว่าเป็นนางแบบ
เป็นคุณครูจาก
โอเ
person in the whole
โรงเรียนค่ะ
คนะครับท่านสวยจังเลยนะครับ
team. Check it
ค่ะ
สุดยอดเลยทีแรกจะบอกว่าท่านนางงามลงทะเบียนด้านนี้ว่าจะบอกท่านอยู่นะ
out. Hey!
<laughs> นึกว่ามาประกวดนางงามอุ้ยหลงตอนนี้แม่งามกระดอนนะครับสวยจริงๆเลยแหละนะครับ
ถ้าไม่ได้รับลงทะเบียนในข้อมูลของผู้เดินแบบเนี่ยคิดว่าท่านมาประกวดนะคะ
ผมผมก็นั่งมองอยู่เอ๊ะท่านนี้เป็นใครเนาะทำไมสวยขนาดนี้
ท่านผอนกค่ะผอนกท่านผู้อำนวยการวราพรดวงเจริญค่ะ
ตบมือที่แม่พี่น้อง
สุดยอดครับนะครับ
ค่ะ
แบบนะครับและได้มารู้จักกันในอำเภอนี้นะครับเจ้าของร้านโค้กคอฟฟี่นะครับ วันนี้น้าอ๋อยนะครับ
ปานบัณฑิตค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดไซจอและคุณจิตประสงค์ภูชัยยังค่ะ
คนอ่ะ
ทั้งสองท่านนะครับมาในชุดไทยอีสานนะครับเป็นการประยุกต์ระหว่างชุดไทยและความเป็นอีสานอย่าง
บ้านหมู่สิบเก้าตำบลขามเรียงค่ะ คันธารราชค่ะ
ท่านนายกเอ๊ะทำไมนามสกุลคุ้นๆครับ
นามสกุลบุญคศรีทาค่ะ
เรียกว่าตระกูลนี้เป็นนายกทั้งสอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับทั้งโคกพระและก็คันธาด้วย
ค่ะ
จริงๆแล้วผมรู้จักท่านนะครับท่านเป็น
นะคะ
แม่ผู้ใดก็รักขึ้นมานั่น
คุณนายของท่านนะคะควงคู่กันมาวันนี้ค่ะ
ท่านไพบูลย์เหล่าเคนนะครับและก็ภริยาของท่านนะครับวันนี้ท่านหยิบน่าจะเป็นผ้าสโล
ชุดที่ ยี่สิบสาม นะคะท่านพันตำรวจโทไพบูลย์ไพฑูรย์สิริพยัคฆ์สภ.กันทรวิชัยค่ะและท่านคุณนายธัญรัตน์สิริพยัคฆ์ค่ะ
แม่เจี๊ยบ
คุณโจขอเรียกผู้กำกับไว้ก่อนล่วงหน้านะคะโอกาสคงจะใช่แน่นอนค่ะ
วันนี้ท่านแขกคุณมีเกียรติท่านเรื่องหลายเด้อท่านในอำเภอ
ผมขอ
ท่านผู้ใหญ่
บอกไม้บอกมือหน่อยลูกโอเคโอเค
บ้าน สาม บ้านสักหมู่ที่สองนะคะ
พอวราพรทีมพอวราพรค่ะเย้
ท่าน
ท่านไปจากสำนักงานไหนนะครับท่าน
สรรพากรพื้นที่สาขากันทรวิชัยค่ะ
เออท่านสรรพากรนะครับอำเภอวิชัยท่านมาในชุดราตรีน่าจะเป็นผ้าแพรวานะครับท่านคุณท่านสวยมาก
ค่ะ สำนักงานสหกรณ์การเกษตรอำเภอกันทรวิชัยควงคู่มากับคุณกมลชนกชัยสมบัติค่ะจากสำนักงานสหกรณ์เช่นเดียวกันค่ะ
ผู้นี้ล่อสวยค่ะ คนใส่มงกุฎมานะคือจังเจ้าหญิง
ขอบคุณมากนะครับท่านครับสวยมากๆเลยครับระวังด้วยนะครับน้องๆช่วยดูด้วยนะครับความปลอดภัยนะครับ
สามารถเถื่อนสมศรีคุณครูโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัยค่ะ
คุณครูจากโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัย
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะท่านผู้อำนวยการบุษราพรศรีรักษาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัยค่ะส่วนท่านสุภาพบุรุษนั้นท่านสามารถเถื่อนสมศรีคุณครูโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัยค่ะ วันดนัยดีไทยสงฆ์ครูโรงเรียนกันทรวิชัยค่ะ
ตบมือหน่อย
โรงเรียนกันทรวิชัยเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะในอำเภอกันทรวิชัยค่ะสองท่านนะคะ
อันนี้เป็นคุณครูใช่ไหมครับ
เป็นคุณครูค่ะคุณธรรมรักษาวัฒน์ค่ะครูโรงเรียนกันทรวิชัยและคุณครูวันดนัยดีไทยสงฆ์ค่ะ
ขอบคุณนะครับ อาจารย์ทั้งสอง
นุชิดาทับศรีปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอกันทรวิชัยเป็นชุดสุดท้ายค่ะ
ทุกท่านเข้าแถวนะครับ เข้าแถวนะครับ ท่านปวุโสใช่ไหมครับท่านนุชิดาทับศรี
ปอาวุโสค่ะปใหญ่ของพวกเรา
อีกท่านหนึ่งคือใครนะครับ
เป็นเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดมหาสารคามสาขากันทรวิชัยค่ะจะเรียกว่าเจ้าจินตนาเวชรามาก็ได้ค่ะค่ะ
อ๋อครับ เชื่อไหมครับวันนี้มาตั้งนานแล้วยังไม่ นำโดยคุณเจียมนะครับสุ สุภชาดานะครับอภิอดุลวัฒน์นะครับ วันนี้ท่านสง่างามมากในชุดผ้าแพรวาสีแดงนะครับสวยงามเหลือเกินนะครับสร้อยมุกที่คอ
สีแดงๆนั่นพอวราพรนั่นน้องข่อยได้นั่นงามกว่าหมู่
ทรงผมของท่าน ใบหน้าแบบนี้คิดถึงน้องน้ำตาลนะครับนางงามจักรวาลยังไงอย่างนั้นนะครับท่านสง่างาม
ข่อยคิดว่างามกว่าหมู่แต่ว่าก็งามทุกคนเด้อพี่น้องงามทุกคนเลยค่ะแต่ว่าฉันก็ย่องน้องเจ้าของอยู่
หายากเหลือเกินใบหน้าทรงนี้นะครับไปประกวดนางงามจักรวาลเรียกว่าโมงลงอย่างแน่นอนนะครับตรงกลางเลยครับท่านนะครับท่านผอตามมาติดๆนะครับท่าน
นี่ล่ะค่ะเพิ่นกำลังขึ้นเวทีทุกคนงามหมด โดยเฉพาะชุดไทยโอ้ยปลาบปลื้มใจเป็นคนไทยพี่น้อง
ผอของเราท่านรุ่งทิวาท่านระวังเหยียบนะครับ คนสวยนะครับ สุดยอดเลยนะครับน้องๆช่วยดูพื้นด้วยนะครับ
ผู้ใดบ่เคยเห็นงานนี่มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จับพี่ๆด้วยนะครับ สุดยอดครับด้านขวามือนะครับ ขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ น้องคีด้านซ้ายครับสลับกันนะลูกสลับกันครับท่านเลออนออนสุดาครับเบียดเลยครับเบียดกันไว้เลยนะครับเบียดกันไว้เลยครับเบียดกันไว้เลยครับ เบียดเลยครับน้องเห็นเบียดกัน สลับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับซ้ายขวาซ้ายขวานะครับซ้ายขวาพี่แหม่มด้านนี้พี่แป้งด้านโน้นนะครับ
เดินขึ้นเวทีค่ะเอามาแล้วค่ะ
เดินมาเลยครับคุณยุพลมาเลยครับ สลับซ้ายขวานะครับ เบียดเข้าไปเลยครับเบียดเข้าไปเลยคุณสุภชัยตามหลังคุณจุ๊บเลยครับอยู่ด้านสามีภรรยาอยู่ด้านเดียวกันนะครับนะครับใครมาคนเดียวแยกมานะครับนะครับ สามีภรรยาอยู่ด้านเดียวกันนะครับนะครับ ได้อยู่นะครับ ขอให้เบียดเบียดกันคนละห้าสิบองศาคนละสี่สิบห้าองศาแกงตัวเหมือนนางสาวไทยพี่แหม่มแกงไหลเข้าไปแกงไหลเข้าไปนะครับเบียดจับด้วยนะครับทั้งสองน้องช่วยดูด้วยนะครับน้องๆชั้นบนเลยนะครับชั้นบน
เชิญชั้นสองได้ค่ะ
ตอนนี้
เลย
ชุด
นะครับคนละด้านนะครับนะครับ
ผ้าไหมไทย นะคะขึ้นเวที
โอเค สวยไม่ต้องรีบนะครับวันนี้ทุกเวลาทุกเวลาบนเวทีนะครับมีค่านะครับวันนี้ท่านสง่างามภาพเหล่านี้จะต้องถ่ายทอดไปสู่สายตาชาวโลกเพราะว่าหลายคนกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับท่านผอ
อันนี้เป็นบุญคุณลาน
ใช่ค่ะ
นะครับค่อยๆลงนะครับสวยมากๆเรียงหนึ่งเลยครับเรียงหนึ่งสวยๆเลยครับสุดยอดครับท่านผอดีกำลังทำอะไรครับท่านผอดี
เทศกาลประกวดผ้าไหม ของบ้านเฮาเด้พี่น้อง นะภาคภูมิใจอำเภอกันทรวิชัยค่ะพี่น้องแต่ฉันเป็นเด็กหน่อยฉันเป็นคนมักผ้าไหม
ลงไม่ได้นะครับ
แม่ใหญ่ฉันพ่อใหญ่ฉัน
แต่ละท่านสวยงามมากเลยค่ะคุณโตคะ
อ่า
ภาพนี้ต้องถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ของกันทรวิชัย
พี่ป้านาฉันเป็นคนผ้าไหม มีแต่คนงามๆพี่น้องเบิ่งเพิ่นได้น่ะ
กับท่านนายอำเภออดิศรอดิศรวิบูลย์ศิลป์ใช่ไหมครับนะครับ
วิทูลศิลป์ค่ะค่ะ และคุณนายของท่านท่านคุณนายจิราพันธ์วิทูลศิลป์ค่ะ
อ่า
ท่านจิราพันธ์ท่านสวยมากๆจริงๆนะครับ
สวยมากค่ะ
ครับต้องชื่นชมเลยนะครับ
ค่ะมีความอ่อนหวานชดช้อยนะค
นี้รู้สึกว่ากันทรวิชัยเรายิ่งใหญ่ไม่แพ้อำเภออื่นๆนะครับ
ค่ะ เป็นความยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆเลยค่ะ คุณโตคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะในขณะที่คุณโตปฏิมาเหล่าชัยเนี่ยคงจะเป็นหลายๆที่หลายๆร้อยหลายๆพันครั้งแล้ว แต่ที่กันทรวิชัยในงานบุญคุณลานของเราเพิ่งเป็นครั้งแรกครั้งนี้ค่ะท่านคะ
เบิ่งไหนก็พี่น้องแขกที่ติแขกที่มาเบิ่งงานแม่พี่น้อง
ผมภูมิใจครับท่านผอครับถือว่าบ้านเราทำได้อย่างภูมิใจ ขอบคุณท่านนายกทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ท่านผอหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่ส่งคนมาร่วมแสดงแบบแฟชั่นให้ภาพกันทรวิชัยยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับ
ค่ะ ในการนี้นะคะดิฉันขอ
นางงามเดินตลาด เบิ่งในนางงามเดินตลาด โอ้ยย้อนบ่ได้บ่ต้องย่าน อันอันอันหน้านางงามกับงามคือกัน